ขณะนี้พวกเรากำลังอยู่กันที่ เส้น ในสนามบินสุวรรณภูมิครับเส้นทาง ตัด ผ่านกลางสนามบินหรือว่าเส้นทางเลียบรันเวย์จาก ถนนอ่อนนุชมุ่งหน้าสู่ ถนน บางนาครับ สังเกตว่าขวามือจะเป็นรันเวย์สนามบินครับผม ซ้ายมือรอบๆสนามบินนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสกายเลนหรือเลน ที่ ถีบจักรยานออกกำลังกายที่นี่ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากครับสกายเลน สนามบินสุวรรณภูมิใครๆก็ อยากมาลองขี่ที่นี่สักครั้งหนึ่งสนาม เป็น ที่ขี่จักรยานติด ระดับโลกเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางกลับระหว่างจากบางนา วิ่ง ออกไป ทางลาดกระบังหรืออ่อนนุชนะครับ ก็จะผ่านมาทางฝั่งนี้ก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับ รันเวย์ ของสนามบินสุวรรณภูมิครับ มีการบินไทยกำลัง take off นะครับ จะเห็นอาคารตรงนั้นก็จะเป็น terminal ของสนามบินสุวรรณภูมิครับ ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นทางลัดครับ วิ่ง เลียบรันเวย์สนามบินสุวรรณภูมิ จาก อ่อนนุชลาดกระบังตัดออก บางนา หรือจากบางนาออก กิ่งแก้ว หรือว่าอ่อนนุชลาดกระบังได้ครับผม ออกแล้ว
ออกแล้ว
ปื๊ดขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันเดดูน่ะ อ๋อ
ไปแล้ว แล้วข้างหลังแล้วแล้วข้างหลังแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แล้วข้างหลังมันดี โอ้ยไกล ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว